ตอนนี้นะคะอากาศ เกือบจะ10 โมงแล้วนะคะ 9:45 นะคะ ทุ่งโปร่งทองนะคะทุ่งโปร่งทองจังหวัดระยองนะคะ ต้นไม้นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าต้นโปร่งแดงนะคะ สวยงามมากนะคะเนี่ยถ้าเป็นถ่ายช่วงอากาศ <laughs> ที่ไม่ร้อนจัดอย่างเงี้ยวิวน่าจะออกมาสวยงามกว่านี้ค่ะก็เชิญ ผู้ชมนะคะที่เข้ามาชมคลิปน่ะมาชมบรรยากาศของที่นี่ได้นะคะแม่ไผ่บอกเลยว่าแบบ เหมือนอยู่ในสวรรค์เลยค่ะ บรรยากาศเขางดงามต้นไม้นี่สวยสวยมากเลยนะคะ ก็มี คนมาเที่ยวชมกันก็เยอะพอสมควรนะคะ ก็โอเคมากๆค่ะ เดี๋ยวแม่ไผ่จะซูมต้นโปร่งแดงนะคะต้นโปร่งแดงให้ท่านผู้ชมดูนะคะ คือบรรยากาศ อาจจะมอง <laughs> ภาพไม่ค่อยชัดมันสะท้อนแสงหน่อยค่ะเพราะว่าแดดมัน แดดเปรี้ยงมากเลยนะคะนี่ซูมแล้วนะคะเดี๋ยวขอโหมดปกติ นี่โหมดระยะไกลนะคะ โหมดระยะไกล ของทุ่งโปงทองนะคะ แต่ที่ต้นนี้เขาเรียกว่าต้น โปร่งแดงนะคะต้นโปร่งแดง แต่ที่ ใช้ชื่อกับใช้บอกว่าโปร่งทองอาจจะเป็นแสงเขาอะเวลาเขาสะท้อนเนี่ยมันมองเหมือนแสงทองได้นะคะแสงของต้นไม้แม่ไผ่คิดว่าอย่างนั้นนะคะสีออกเหลืองอะค่ะเวลาสะท้อนกับแสงแดดสีออกเหลืองสีทองก็เลยอาจจะเป็นชื่อที่มาของโปร่งทองหรือเปล่านะ <laughs> คิดว่านะคะเพราะว่าน่าจะเป็นประมาณนั้นได้นะคะ เดี๋ยวแม่ไผ่จะพาท่านผู้ชมเข้าไปดูข้างในลองดูนะคะว่าบรรยากาศข้างใน ทุ่งโปร่งทอง ระยองฮิ <laughs> นะคะนี่เขาเขียนไว้นะทุ่งโปร่งทองระยองฮิและจริงต้นนี้เห็นเขาเขียนป้ายว่าเป็นต้นโปร่งแดงนะคะแต่นั่นแหละค่ะ เรียก โปร่งทองเพราะว่าเวลาโดนแสงแดดนะ มันเหมือนสีทองอะค่ะเนี่ย ท่านผู้ชมเห็นว่ามันเหมือนสีทองเหมือนทุ่งโปร่งทองนั่นแหละ ถ้าเป็นอีสานก็จะเป็นรวงข้าวเป็นทุ่งรวงทองเลยแต่นี่เขาเป็นต้น โปร่งแดงแต่พอโดนแสงแดดกลายเป็น เขาเรียกว่าอะไรโปร่งทองแทนนะคะ เดี๋ยวแม่ไผ่จะพาเข้าไปดูข้างในนะคะ ว่าบรรยากาศข้างในของทุ่ง โปรงทองเป็นยังไงกันนะคะ สวยงามนะคะค่ะไม่มีแดดแล้วค่ะท่านผู้ชมสวยงามมากนะคะ เมื่อกี้แดดเกินไปค่ะแดดร้อนมากแต่ว่าตรงนั้นสวยเพราะว่า ใบเขาเป็นสีเขียว เขียวอ่อนแล้วพอปะทะกับแสงก็เลยกลายเป็นเหมือนแสงสีทองก็เลยกลายเป็นต้นโปรงทองแทนนะคะแม่ไผ่มองอย่างเงี้ย แต่ต้นนี้น่าจะเป็นโกงกางหรือเปล่า สวยงามแบบ ร่มรื่นร่มรื่นมากเลยค่ะ เย็นสบายแม่ไผ่ชอบมากเลยแบบอากาศแบบนี้นะคะ เย็นเย็นด้วยความที่ว่าธรรมชาติจริงๆเพราะว่าพื้นข้างล่างเขาเป็นน้ำใช่ไหม แล้วก็มีต้นไม้เนี่ยมันก็เลยรับกันพอดีเลยในแง่ของอากาศนะคะ มันก็เลยเย็นมากๆ กว้างมากๆเลยนะคะเนี่ย แล้วเราควรไปซ้ายหรือขวา นะคะเขาจะมี ทางขึ้นไปเลี้ยวซ้าย นะคะแล้วก็มีเลี้ยวขวา ขึ้นไปนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปที่ ตรงทางเข้ามานะคะท่าเรือซึ่งจะมีเรือคอยบริการใครอยากล่องเรือชมวิว ตามลำธารน้ำก็โอเคนะคะแต่ต้องดูว่าตัวเองว่ายน้ำเป็นหรือเปล่านะคะ อันนี้บางครั้งก็ต้อง นะคะ ต้องระมัดระวังนิดนึงค่ะทางน้ำ